อ้าว <laughs> ต้องบอก
ปลั๊กไฟยังตาคุยน่ะ
<laughs> มาทำอะไรก็ต้อง <laughs> อ่า อ่าสวัสดีครับ
พี่เองก็แสนลำคาญเพราะมันแสนสุดจะแย่ไปละแมวส่งกูดิเอา
น่ะ
เจนุชเย็ดพังไปแล้ว
หน้าวงหน้าวัดก็ไม่เว้น รถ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  ทางลัด แนะ บู๊ หวังหมา
มาถ่ายรูปอ้วน มาตรงนี้ใกล้กว่าเนาะแต่รอตรงเนี้ย
เออ
วัดแรกเราเหลือสามโล
ไม่มีนะเสื้อผม
กินขนมดีกว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่ได้ดูชื่อเลยผมไม่ได้ดูถุงด้วย
เราถามในห้องมันไม่ตอบนะ
ไม่ได้รู้ว่าเสื้อใครเสื้อพี่เทียม
หากันจน
ไม่แต่ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเสื้อใครเลย
คิดหน่อยดิ
ก็ก็คิดว่าเสื้อพี่ดีๆก็เสื้อเฮียตุ้มชายเราเก็บไว้เขาลองไปเด็กตาเตอไปไรเนี่ย ถึงก็ต้องใส่แว่นเที่ยว
เฮ้ย เราเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ผม ผมผมอยู่ในเงา ยังมีผมมี ยังมีอยู่ในเงาอยู่
โอ้แดด